สวัสดีค่ะพบกับช่องชมพูพิง
Unchuka itaka unchaka amo unchuka itaka unchaka amo unchuka itaka unchaka amo.
วันนี้ชมพูจะมารีวิวขนมแปลกในเซเว่นกันค่ะ ซึ่งบอกเลยนะคะ ขนมแปลกในวันนี้ค่ะเป็นขนมที่แปลกมากๆเลยนะคะ แบบถูกตาถูกใจชมพูมากๆเลย เห็นแล้วต้องอยากคลองมาเลยทีเดียวนะคะ เรามาดูขนมชิ้นแรกกันเลยค่ะ ขนมเยลลี่ลูกกระตานะคะ ขนมนี้นะคะมันคือ Pop Eye เยลลี่ซึ่งอยากลองมากๆเลย อันนี้เป็นอะไรที่อยากลองที่สุดเลย เรามาลองแกะกันดีกว่านะคะ นี่นะคะทุกคนมันมีความนุ่มมากๆ
Okay.
แล้วก็จากตรงนี้แล้วก็กลิ่นหอมมากเลยนะคะ มีความเสมือนจริงมากๆ <laughs> ทุกคนมีเสียงข้างบ้านนะคะพอดีเขาทำบ้านใหม่นะ โอเคเรามาดูเยลลี่กันดีกว่านะคะ นี่ มาแล้วมันคล้ายๆแบบมัชเมลโล่มากๆเลย เรามาลองกัดกันดีกว่านะคะ Oh no! เปรี้ยวมาก เปรี้ยวมากๆเลยค่ะทุกคน เปรี้ยวจริงๆคล้ายๆแบบข้างในมันสตรอเบอรี่แล้วมันเปรี้ยวมากๆ ก็ถือว่าได้อยู่นะคะทุกคน ก็อร่อยอยู่นะ จะมีความเปรี้ยวแล้วก็หวานๆแล้วก็มีความหอมของ กลิ่นผลไม้นะคะ ก็คะแนนความเหมาะสมของ ตัวนี้นะคะดูให้สัก เต็ม10ให้สัก6ละกัน ยังมีความแบบรสชาติเปรี้ยวอยู่นะ แต่ความเหมาะสมก็ต้องทุกคนต้องซื้อมาลองกันละกันเนาะ เพราะว่าชมพูไม่สามารถบอกได้ บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบนะคะ โอเค เรามาดูชิ้นต่อไปกันเลย โอเคค่ะทุกคนชิ้นต่อไปนะคะ ก็คือ เป็น Puppy Pocket Candy นะคะ เป็นลูกอมโครงกระดูกนะคะ นี่ก็ด้านนอกนะคะเขาก็จะเป็นเหมือน มีหมานะคะ มีรูปหมาแสดงว่าต้องแถมหมามา ซื้อมาในราคา 59 บาทนะคะทุกคน แล้วก็มีป้ายชื่อด้วย นี่ เห็นแล้วแบบอยากลองแกะดูแล้ว เรามาแกะกันดีกว่านะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน เราก็ได้แกะกันมาแล้วนะคะ นี่ก็จะมีป้ายชื่อด้วย เรามาลองแกะด้านในกันนะคะ ด้านนอกก็จะเป็นกรงนะคะทุกคน เรามาลองแกะด้านในกัน นี่ สิ่งแรกที่เขาแถมมาให้เราเห็นด้านในเลยก็คือ ลูกอมโครงกระดูกนะคะ เราเอาวางไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเหลือกินเลยแล้วกัน อ้าว มันเป็นคล้ายๆเหมือนโครงกระดูกจริงๆนะคะทุกคน เดี๋ยวดมก่อนนะ กลิ่นเหมือนวิตามินซี เรามาลองชิมกันดีกว่าค่ะ คล้ายๆ เหมือนรสโค้กนะคะทุกคน มีความกลิ่นแบบหอมๆแล้วก็หวานๆนะโอเคก็ถือว่าได้นะเรามาดูข้างในอีกเขามีแถมให้อีกนะ อุ๊ยน้องหมา น่ารักมากๆเลย เราคิดว่าน่าจะได้เป็นตัวนี้นะคะทุกคนแม่ก็ตัวนี้อุ๊ยอันนี้น่ารักอะ นี่เขาก็ให้เป็นใส่กรงนี้นะคะแล้วเขาก็จะมีเป็น ซองอะไรมาให้นะคะอุ๊ยทุกคนมันน่ารักมากเลยอะ นี่ถูกใจมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเขียนป้ายชื่อนะเราจะตั้งชื่อให้น้องว่าเจ้าพ็อกเก็ตดีกว่านะคะเพราะเห็นว่าหน้าแบบน่ารักดีนะ โอเคเราจะมาให้คะแนนกันนะคะซึ่งคะแนนความเหมาะสมของเจ้าตัวนี้นะคะเต็ม10ให้สัก7นะคะเพราะว่ามันก็มีราคาที่แพงไปแล้วก็แถมให้ของกินมาให้แค่นิดเดียวเอง โอเค ก็เราไปดูชิ้นต่อไปกันดีกว่าค่ะ Let's go ชิ้นต่อไปนะคะก็คือด็อกเตอร์ช็อกโกแลตค่ะเป็นช็อกโกแลตเป็นเหมือนว่าเขาเป็น รูป เขาเรียกว่ารูปอะไรอะที่ฉีดยาเนาะที่ฉีดเรามาลองชิมกันดีกว่านะคะที่แกะเขาก็จะเป็นให้แกะด้านบนนะคะ มาลองชิมกัน อันนี้อร่อยมากชอบอันนี้เป็นช็อกโกแลตถั่วนะคะอร่อยจริงๆอ่ะอันเนี้ย ซื้อมาในราคา35 บาทนะคะทุกคนโอเคเราไปชิ้นต่อไปกันดีกว่าค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะก็คือมายูนิโคนค่ะเป็นไอศครีมที่เราสามารถนำมาตกแต่งแล้วก็ทำเองได้นะคะเรามาลองแกะกันเลยดีกว่าโอเคค่ะด้านกล่องนะคะก็จะมีวิธีทำให้นะคะวิธีแรกก็คือการกดตรงนี้นะแต่ชมพูกดไปเรียบร้อยแล้วนะแล้ววิธีที่2นะคะเขาให้เราแกะกล่องด้านในค่ะ ด้านในนะคะเขาก็จะแถมอันแรกนะคะนี้เป็นโคนค่ะโคนที่สำหรับไว้ทำครีมไอติมนะคะ อันที่2ก็เป็น เป็นพวกโคนเป็นเหมือนไอติมต่างๆนะคะทุกคน และอันนี้ก็เป็นผงไอติม อันต่อมามีไหมไม่มีแล้ว เรามาดูวิธีทำกันดีกว่าค่ะก่อนแรกนะคะเราต้องแกะโคนก่อน ทุกคนโคนมันเป็นแบบเรนโบว์สายรุ้งเลยเราจะกินสีเขียวก่อนเลยนะคะ สีเขียวเราจะเอาเป็น ไส้ครีมนมละกัน โอเค บีบลงไปเลย บีบง่ายมากเลยนะคะทุกคน เรามาลอง ชิมกันดีกว่านะคะ อร่อยนะ อร่อย ก็มีความ หวานนะคะ แล้วก็หอมของสตรอเบอรี่นะ แล้วก็โคนนะคะ มีความเข้มข้น แล้วก็ตัวครีมก็เข้มข้นเข้ากันมากๆเลยค่ะ แล้วเรามาอันที่สองดีกว่า เราจะลองใส่เจ้าตัวเรนโบว์นี้บ้างนะคะ มา โอเค เราลองใส่อันนี้บ้างนะ อันนี้นะคะเขาบอกเป็นผงรสส้มนะ จุ๊บจุ๊บ ลองชิมกันค่ะ พอใส่ไอตัว เรนโบว์แล้วนะคะ ทุกคนมันมีความแบบเปรี้ยวหน่อยๆ เพราะมันเป็นของรสส้มนะคะ ใครเราไปลองชิมอันต่อไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนแล้วก็มาชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือ bubble roll นะคะ เป็นหมากฝรั่งเนี่ย อันนี้คือชมพูเห็นอยู่ในประเทศนอกนะคะ ไม่เคยเห็นเลยว่ามันจะอยู่ที่ไทยได้ แล้วเรามาลองแกะกันดีกว่า โอเคค่ะ เราเริ่มแกะกันเลย นี่ข้างในนะคะก็ เหมือนว่าแบบเป็นฝรั่ง อุ๊ย โอ้โห เปิดมานะคะ เขาก็จะมีเป็นหมากฝรั่งนะ ให้เรานะคะ เอา เจ้าตัวนี้นะคะ มาวางไว้ตรงนี้ ใช่ไหม แล้วก็ กด ชึบ แล้วก็ดึง อุ๊ย ออกง่ายมากทุกคนเรามาลองชิมมาดีกว่าจะอร่อยไหม มีความหวานแล้วก็มีกลิ่นของสตรอเบอรี่นะคะทุกคน ก็ อันนี้นะคะราคา 15 บาทนะคะทุกคน อร่อยมากๆเลยอันนี้ ลองไปซื้อกันได้นะที่ 7-11 นะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการรีวิวขนมแปลกๆ และถ้าใครอยากให้ชมพูรีวิวอะไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะคะ และแน่นอนนะคะ ขนมในวันนี้ชมพูก็ไม่มีใครจ่ายนะคะ ชมพูจ่ายเองนะคะทุกคน และถ้าใครอยากจะซื้อขนม ก็ไปซื้อได้ที่ 7-11 นะคะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย